โอ้ โอ้ย ละน้อย แล้วละว่าบุญเอ้ยบุญพลาที่เคยสร้างว่าเป็นหนทางพ่อให้น้องได้เที่ยวไต ละจางมีบาปมาแลนเห็นละจางมีเวรมาแลนตองโอ้ยทำให้น้อง ห่างพี่ชายโอ้ยทำให้น้องห่างพี่ชาย น้อ น้อ เอ้ย นาม อันนี้จังสั้นแล้วล่ะพี่ผู้ฟังลำเอ้ยและเจ้าว่าเจ้าหักข่อยบ่มีสิ่งที่ปุนปานหักจนขาดควยเลาะนั่นกวางขี้อยู่คือบา ยังบ่ปานนางลาอีมอนนางน้องหักพี่หักกิลีตัวละอายที่ตายย้อนแม่นมักเมา ข่อยมักเจ้าใบกะตาขึ้นมาพาย ใบเอาลาขึ้นมาเข็นนั่นต่อเดือนหงายแจงปิดบักแตงมาตำสมผสมกันกับบักทวนเนนอกินอะไรคุ้ยงัวไปเลี้ยงโคกเธอ เลอแต่ปานนั้นก็บ่ลืมไปอยู่ริมฟังห่วยไปนอนเอ่ยเถียงนากะบ่ลืมใจตาเบาพี่ชายดอกคนกูพ่อปานมีใจสู่โจเซมาดึง จอง เน้นนอ แล้วเบิดกระบองคืนละสามสี่เล่มเที่ยวไต่จองแต่ทาง แล้วว่าแม่นใจสิมาข้างกลางตานพ่อก้นอุ่นว่าแม่นคุณผีเจ้าสิมาเบาแม่นต่อแย่เห็นลับแลแต่ใช้ไก่ไปคุ้มทั้งสาวทุ่มพวกสาวทอนสาวบางอ่อนดำมอนนอนมาหลับดีดีอีนางจริงจังลูกขี้หมอบุญมีแห่งมาจอหมอตูจังใดมูสู้กว่าเอาแล้วบ่ หรือพอแล้วที่ส่งมาแล้วมอนบ่มีความเบาเมาแห้งโอกสิแรง เห็นหนอแม่นบ่แตงแม่นบ่แปงกะสิเอาอยู่หน้าอีนางเบาต่อเขาขอย่ามเจ้าให้ส่งมาย่ามสวยละขอย่ามเพ็ญย่ามง่ายให้ส่งมาตะเวนขายความมักหลายปานนี้อดปานี้น้องแน่บ่สงสารน้องบอกกูนาน้องแน่เป็นหยังน้องไปเห็นนกเอี้ยงมันเข่าคูเฮียงค้อนเห็นกระป๋อมเงานอน เงานอนอยู่เลาะดอนคันหัวมันยังมีผัวซ้อนเงานอนกระป๋อมแม่บัดว่าคนแท้แท้พอแทนปัน หล่อจังได แม่นแทนปันหล่อจังได้ นอ โอ้ย นอ เอ้ย นาง โอ้ยพี่หมอลำจังหวะนั่นพี่หมอลำเบิดพี่ลำทั้งตันเยาหันทั้งเงาเด้อเจ้าทั้งลองเบิดพี่ลำนั่นน่ะเจ้าลองแล้วลำเตยนั่นเอ้ยแต่แค้นตัวแต่แน่นลายซอยลำเป็นเสียงพ่อยพ่อยลำเป็นเสียงพ่อยพ่อยเยาเป็นเสียงน้อยเสียงไงอีพ่อคนไข้สันนอลูกโก ลงปอนนั่นแม่นใจกันเยาไข่หักเจ้าอีหลีเจ้าไข่หักเจ้าอีหลีร้อยวันพันปีน้องก็ไม่ทิ้งถ้าไม่ได้ความจริงน้องจะไม่ทิ้งนั่นถึงวันตายค่อยได้จับ ได้บายเจ้าแสนจะตายน้องก็ไม่ว่า สงสารนั่นน้องเถิดนาแก้วแก่นนี่เป็นแฟนผู้ใดแก้วแก่นนี่เป็นแฟนผู้ใดโอ้โอ้น่าละพี่จ๋าเราหักกันมานี่ตั้งแต่นมนานฟ้าดินยังเป็นพยานรักเจ้ามานานรักเจ้ามานานแต่โดนดนโทนอใจคนไม่แน่นอนค่อนๆน่ะนี่มาหาเบา ตัวเอาไล่น้องลงเสือตาที่แนวมักเดือมันนี่สุขสันเนออยู่ต้นต้นข่อยนั่นบ่เจ้าคนกกต้นนี้มันมีหลายการกกต้นนี้มันมีหลายใจหัวใจผู้ใจมันมีหลายแง่ตัวให้เบาพ่อแม่ทั้งญาติเสนอพี่น้องมาแล้วนั่นแม่นบ่เอานั่นแล้วพี่นาพี่นวลนาเกียรติให้พ่อนี่บ่ไปยามตอนก่อนใจหัวคว้าแต่กะตาน้อยก้อยลองไทยไปหารับจ้างไปหางางตั้งแต่พวกกะลีพีกินค่อยกลับมาปัวบ้านโอ้ยหัวค่อยบันน้องในเขาเน้นโอ้ยหาไตเวนมึงตายซ้ำมึงตายซ้ำ